สวัสดีครับ ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินนวนินเอา โอ้บูลโดเซอร์ผู้ชมในการของ John Deere นะครับ 850 JLT ก่อนหน้านี้ครับ เห็นไปลุยโคลน วันนี้ เจอพลังของแท้แล้ว นี่คือพลังของเขา 205 แรงม้า เครื่องยนต์6สูบนะฮะ กับใบมีดปรับองศาได้หมด 6 ทิศทางครับ ซ้ายขวา คว่ำหงาย แล้วก็จิกซ้ายจิกขวาครับ โอ้ อย่างใจถึงเลย ก่อนหน้านี้อาจจะดูไม่จะแจ้งครับลงไปมุดโคลนดำดิน แต่ว่าคลิปนี้ครับนี่มาเคลียร์ริ่งทางเลย โอ้ หนักตัวอยู่ที่ราวประมาณ20 ตันนะผู้ชม เอา มา ตีปลาแล้ว มุดตรงนี้อุ้ยเจอต่อ แม่ยังมันอะ ดุจริงๆ DEERE ครับ ออกเสียงว่าเดีย ชื่อเต็มคือ John Deere นะ รถจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ US มา เห็นใกล้ๆในคันใหญ่นะ บางคนบอกว่าไม่ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่ปึ๊กเลย ฮึบ เคลียร์ทางครับ ตีป่าก่อน อาจจะเอาดินมาเทไว้ตรงนี้ โอ้ เนี่ยฮะดูการลงใบมีดท่านผู้ชม พี่หานแกจะดันต่อหรือเปล่าเนี่ยฮึบโอ้เอาจริงนะเนี่ยผู้ชม เอา ดูพลังดูพลัง โอ้ โอ้ โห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 โอ้ โอ้ สุดสุด มา เคยเห็นแต่แมคโครงัดครับ วันนี้เอาบูลโดเซอร์ครับ มาดันต่อ โอ้นี่อีกต่อหนึ่งผู้ชมฮึบโอ้ โอ้ โอ้ แม่ เรียบร้อย โอ้ยโหดจัด เป็นไงบ้างล่ะครับพลังเขา ได้ใจเลยครับแบบนี้เนี่ย โอ้ <laughs> อย่าถามว่าประหยัดน้ำมันไหม ถ้าแรงอย่างนี้ครับไม่มีคำว่าประหยัดครับ จัดมาเต็มฮะ พลังเฟือง เนี่ยครับใบมีดเขาปรับองศาได้ครับ ทำงานแทนรถเกรดได้เลยไหมเนี่ย โอ้ ดีกว่าแมคโครครับไปเคลียริ่งแบบนี้เนี่ย โอ้ย ยกให้ the best เลยครับช็อตนี้ ทั้งดันทั้งย่ำด้วย โอ้โห แข็งสุดแล้วครับใบมีด นี่นะครับสาเหตุทำไมต้องเอาดูเซอร์ครับมาเป็นแนวหน้าในการ clearing โอ้ ได้ใจได้ใจ สุดจัด ปลัด John Deere ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ ของดีตรงนี้แล้ว นี่ดันไปเก็บก่อน ได้หลายซุงแล้วฮะ 7-8 ซุงแล้ว โอ้ย การเลี้ยวครับ เลี้ยวดิฟ เห็นช้าๆหน่อยเลยชัวร์ผู้ชม แรงจัด นี่เจอต่อแล้ว ดูพี่แกจะดันไหวไหมฮึบ โอ้ เอาไม่อยู่ครับ หนักหน่วงจริง โอ้ต่อเยอะนะฮะนี่ ฝานไปเลยไอ้ต่อหนึ่ง เอ้าโอ้ย อึ๊บ เต็มเต็มฮะ แรงเหลือๆ อุ้ย เป็นไงบ้าง ปาดยอดต่อไปเลย โอ้ยจังหวะเดียวหายเลยครับตอนเนี่ย เอา ทึบโอ้ย อึ๊บ สุดสุด